แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน้า 30 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 9.7 แบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตและรูปอื่นๆ ข้อ 1 เขียนเครื่องหมายถูกหน้าแบบรูปซ้ำที่มีรูปลูกโลกหนังสือนะคะ เป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูป ก็จะต้องเป็นลูกโลกหนังสือลูกโลกหนังสือลูกโลกหนังสือสลับกันไปแบบนี้นะคะ ชุดที่ 1 เป็นลูกโลกหนังสือหนังสือ ลูกโลกหนังสือหนังสือ ลูกโลกหนังสือหนังสือ แต่ในแบบรูปมีแค่ลูกโลกแล้วก็หนังสือเลยนะคะ อันที่ 2 ก็จะเป็นลูกโลกหนังสือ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  เพราะฉะนั้น แบบรูปที่ตรงกับที่โจทย์กำหนดให้ก็คือแบบที่ 2 ค่ะ เขียนเครื่องหมายถูกในแบบที่ 2 เลยค่ะ ข้อ 2 เขียนเครื่องหมายถูกหน้าแบบรูปซ้ำที่มีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงรี เป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูปนะคะ ชุดแรกเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงรี สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงรี สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงรี อันต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมวงรี สี่เหลี่ยมวงรี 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 เพราะฉะนั้นที่ตรงกับโจทย์กำหนดก็คือชุดที่ 1 ค่ะ ใส่เครื่องหมายถูกหน้าชุดที่ 1 เลยค่ะ ข้อ 3 วงล้อมรอบชุดที่ซ้ำในแบบรูปนะคะ ผู้หญิงเด็กผู้ชาย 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 ผู้หญิงเด็กผู้ชายนะคะ เราก็จะได้ผู้หญิงเด็กผู้ชายเป็นนะคะ แบบรูปในแต่ละชุดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกรรไกรกาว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 นะคะ เป็นแบบรูปชุดที่ 2 ต่อไปก็จะเป็นกรวยทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กรวย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กรวย ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราวงล้อมรอบตามที่เห็นในภาพเลยค่ะ ของแต่ละชุดนะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง